อำนาจของปปชเต็มๆนะครับเพราะเราไปเราไปยุ่งในตรงนี้ไม่ได้เลยต้องต้องต้องแล้วแต่
โอเค อันในส่วน อ่าใน
คณะกรรมการปปชที่พิจารณา
ครับในส่วนของห้าท่านกับแปดท่านถือว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจบแล้วใช่ไหมในในสองสำนวนเนี่ย
ตอนนี้เราไม่มีอำนาจแล้วครับเราส่งอัยการไปก็จบแล้วตอนนี้เราไม่มีสามารถทำอะไรได้ก็คือเอาสำนวนจากอัยการ
อ่า
กลับมาที่ปปช
อ่าจบแล้วในส่วนของคดีอื่นที่ท่านเคยระบุว่ามันมีเส้นเงินขอจากเว็บ
ที่เขายังทำต่อมันมีหลายเรื่องนะครับมันมีหลายเรื่องมันมันมันเป็นเรื่องของเจ้าที่เขาดำเนินการนะครับเรายัง
อ่า
เรายังทำหน้าที่ของอ่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่นะครับแล้วก็ยังทำหน้าที่ต่อไป
อืม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคดีต่อไปมันจะลงไปปปชก็ก็เป็นก็เป็นอำนาจหน้าที่ของอยู่ดี
อืม
นะครับเอางี้ท่านที่พอนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเราไม่หนักใจเพราะว่าเราทำทุกอย่าง พร้อมแล้ว
อ่า
ส่วนส่วนท่านคณะกรรมการจะไปปปชจะไปดำเนินการยังไงเนี่ย เราไม่ห่วง
อืม
นะครับก็เราคิดว่าทุกอย่างก็คง ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ อันนี้นะ